สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea วันนี้แอดมี Airdrop เหรียญที่มีชื่อว่า Pay มาแนะนำนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆให้แอดด้วยนะคะ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเหรียญ Airdrop หรือว่าตัวอัปเดตเหรียญต่างๆนะ Airdrop เหรียญ Pay นะคะ เขาจะแจกคนละ 50 Pay นะ หมดเขต 30 เมษายนนี้แล้วก็จะแจกจ่ายเหรียญวันที่ 30 เมษายนนี้เหมือนกันนะคะ เหรียญ Pay นี้นะคะ list อยู่ใน PancakeSwap นะคะ ตัว Exchange Hubit ด้วยนะ CoinMarketCap ตัว CoinGecko ด้วยนะ Safari Wallet ด้วยนะคะ แล้วก็จะ list อยู่ใน Gate.io แล้วก็ MX นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ เป็นเหรียญที่น่าสนใจอีกเหรียญหนึ่งเลยนะคะ ราคาเหรียญณตอนนี้นะคะอยู่ที่ CoinMarketCap อยู่ก็คือ 0.0178 นะต่อเหรียญ แล้วก็ตัวเหรียญเองนะคะ ได้ทำการ burn เหรียญไปแล้วด้วยนะ คุณสามารถเช็คได้ในตัว Twitter ของเขานะคะ เราทราบข้อมูลของเหรียญมาคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เหมือนเดิมนะ พร้อมตัว Contract ของตัวเหรียญ PAYZ นะคะ คุณคลิกลิงก์เข้ามาเลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เหมือนเดิมนะให้กด Start ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณนะคะจดคำว่ากดคำว่า Join Airdrop เนาะ หลังจากที่กด Join Airdrop เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณนะคะเข้าไปจอย Telegram Group ของเหรียญนะคะ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็กดจอยนะคะ จากนั้นกลับออกมานะคะ ให้คุณไปกดจอยตัว Channel นะคะของเหรียญนะ กดเข้ามากดเข้าไปนะ แล้วก็กดจอยนะคะ กลับมาที่หน้าเดิมนะคะให้กดคำว่า Check นะคะ จากนั้นให้กดคำว่า Join Airdrop อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่กด Join Airdrop แล้วเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาอีกทีนะ แล้วก็ให้เรากด Join Airdrop อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จากนั้นให้กด next นะคะ ถัดมานะคะบอทจะให้คุณนะคะทำกิจกรรมโดยการไปติดตามทวิตเตอร์ของตัวเหรียญเองนะคะ คุณคลิกลิงก์เข้าไปเลยนะคะ แล้วกดติดตามนะเขาก็จะให้คุณรีทวิตตัว pin post ด้วยนะคะ กดไลค์กดรีทวิต pin post ด้วยนะ ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะคะ ถัดมานะคะเขาจะให้คุณไปติดตามนะคะตัว follow คนที่เป็นเนี่ยค่ะอัลเบโตมาตินเนี่ยค่ะ กดไปติดตามนะ แล้วก็ like and tweet นะคะ แอดเข้าใจว่าเขาน่าจะเป็นCEO ของเหรียญนี้นะ กลับมาที่หน้าบอทนะคะ ให้คุณใส่ username นะคะของทวิตเตอร์ของเรานะ ให้กด at sign ด้วยนะ แล้วก็ใส่ username จากนั้นนะคะเขาจะให้คุณไปติดตามอินสตาแกรมของเหรียญนะคะ คลิกเข้าไปเลยนะ แล้วกดติดตามนะคะ กลับออกมานะ เขาจะให้คุณกด next นะ หลังจากที่คุณกด next เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะ มันก็จะเด้งมาให้คุณไปติดตามนะตัว Medium นะคะ คลิกเข้าไปเลยแล้วก็กด follow ได้เลยนะคะล็อกอินแล้วก็กด follow นะ ถัดมาให้กด next ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะบอทจะให้คุณใส่ กับ wallet นะคะ กระเป๋าของคุณเองเข้าไปนะคะเหรียญนี้น่าจะรับเฉพาะตัวของกระเป๋า Trust Wallet นะคะ ต้องใช้ Trust Wallet เนาะ คุณก็เอาลิงก์ contract address นะคะ ไปแปะไว้ด้านบนตามลูกศรเลยนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมได้เลยค่ะ คนเก่าน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ คนใหม่ก็ทำตามแอดได้เลยนะคะ add contract custom token นะคะ คลิกเข้าไปนะ เอาลิงก์แปะนะ เปลี่ยนเป็น Smart Chain นะคะ เอา contract address แปะนะ แล้วก็กดที่คำว่า done จากนั้นมันก็จะเด้งกลับมาหน้าเดิมนะหน้านี้นะคะ ให้คุณกดคำว่า receive นะคะ แล้วก็ไป copy สำเนา กดสำเนาตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เอาตัว กระเป๋าของเรานะคะ มาแปะลงตรงนี้นะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะคะ ก็คือก็เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้น congratulation แล้วนะ ให้คุณกดตัว refer and earn อีกทีนึงนะคะ เพื่อที่คุณจะไปเอาลิงก์นะ ตรงนี้นะคะ คุณสามารถเอาลิงก์ของคุณนะไปแนะนำเพื่อนได้ด้วยนะคะ ก็คือ 1 เชิญเพื่อนจะได้ 20 PAYZ ต่อ 1 อันนะคะอ๋อต่อ 1 คนนะคะที่เชิญเพื่อนนะคะ คุณก็จะได้ 20 PAYZ นะ จากนั้นคุณมากดตรงคำว่า balance ได้เลยนะ ตัวบอทนะคะก็จะขึ้นโชว์นะว่าของเรานะคะได้อยู่ 50 โทเค็นนะ PAYZ token นะคะ แล้วก็อย่าลืมสำคัญอย่าลืมกดคำว่า reward นะคะไอคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนการถอนเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากระบบมันจะขึ้นคำว่า 50 PAYZ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ จะ Airdrop หมดสิ้นเดือน 30 เมษายนนะคะ แล้วก็จะแจกจ่ายเหรียญวันที่ 30 เมษายนเช่นกันนะคะ กิจกรรม Airdrop ของเหรียญ PAYZ นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะทำกิจกรรมให้ครบนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนก็ดีเนาะมันได้ไม่ตั้ง 20 PAYZ เนี่ยก็ขอบคุณทุกๆ Subscribe นะคะ ทั้งกดไลค์ทั้งกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะคะบางทีแอดก็ตอบคอมเมนต์ได้ไม่ทันนะคะ ได้ไม่ครบทุกคนนะคะ ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าแอดจะเอาเหรียญดีๆมาอัปเดต แล้วก็มาทำรีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ